สวัสดีครับพบกับเบญจมินทร์เซลล์นะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวรถด้านหลังผมนะครับผมเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับผมคันนี้นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมราคาคันนี้เลยครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมไปดูรอบคันนะครับผมว่าเราแต่งอะไรไปบ้างเชิญเลยครับ เริ่มจากกระจังหน้าครับ FORD ทรงเดียวกับ Raptor โฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับผมมาพร้อมแม็กนะครับผม ยี่สิบ นิ้วยาง oversize สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยขนาดฟิล์ม หกสิบ รอบคันแล้วก็หน้าเต็ม หกสิบ รอบคัน หกสิบ ครับด้านหลังหล่อมากเท่ครับมีครอบ ไฟหน้าครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยครับรุ่นของเขาก็คือเป็นรุ่นสปอร์ตนะบอกตรงว่าเป็นรุ่นสปอร์ตใส่สติกเกอร์หรือว่าตัวหนังสืออะคริลิกนั่นเองครับคำว่า Raptor นะครับคันนี้แต่งออกมาแบบเรียวๆนะครับผมเป็นสีดำโทนดำเข้มหล่อมากครับผมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะครับผมแต่ละรายการนะครับว่าเรามีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมนี่ครับเริ่มจากตรงนี้เลย อันนี้ครับก็จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นออกแบบ FORD ก็คือเป็นทรงเดียวเหมือนกับ Raptor โฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับแถมมีไฟมินิ แอล อี ดี สามดวงให้ด้วยนี่ครับเท่เลยและมีตัวหนังสืออะคริลิกด้วยครับคำว่า Ranger เท่มากครับออกแบบ จริงๆแล้วผมคิดว่าคันนี้เป็น Raptor นั่นเองนะมาดูด้านข้างครับ อ่ะก่อนอื่นไปดูด้านข้างด้านบนครับดูนี่ครับตรงจมูกเขาเนี่ยคือจริงๆเขาใส่เพื่อความหล่อนะบอกตรงไม่ได้เจาะตัวถังหรือสีรถแต่อย่างใดนะครับเขาเรียกว่า เป็นเป็นเหมือน Raptor ครับ Raptor เขาจะมีระบายอากาศตรงนี้ออกมาเลยเลยครับผมมาดูด้านข้างนะครับขนาด มาดูล้อแม็กครับนี่แม็ก oversize ครับ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ อันนี้จะเป็นแม็กยางเป็น all terrain นะครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับแล้วก็แม็กเป็นออฟเซ็ตลบ สี่สิบสี่ มิลนะครับผม ก็คือแล้วแต่ลูกค้าชอบนะบางทีลูกค้าชอบแบบออฟเซ็ตลบ ยี่สิบสี่ สิบแปด สี่สิบสี่ นี่ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ รถคันนี้มีการยกขึ้นสองนิ้วนะครับผมอ่าใส่ปีกนกปรับองศาก็ของออปชั่นหรือว่าจะใส่ Profender แล้วแต่ลูกค้าที่จะเลือกครับลูกค้ารายนี้เขาเลือกออปชั่นนะครับผมเพื่อให้ความแบบ smooth ลงตัวในการขับขี่นั่นเองนะครับผมนี่ครับด้านข้างฟิล์มเราติดให้เรียบร้อยขนาดฟิล์มหกสิบรอบคันหน้าเต็มหกสิบแล้วก็รอบคันหกสิบใส่กันสาดให้เรียบร้อยครับเบ้ากันรอยเราก็ใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่คันนี้เรามีการขัดสีฉวีวรรณเรียบร้อยนะมีการจะส่งมอบลูกค้าครับก็คือวันนี้แหละเร็วๆนี้ครับผม เอฟ ซี <laughs> ครับนี่มาดูด้านหลังครับเนี่ยอันนี้ก็เราก็ใส่ครอบ ฝาเปิดถังน้ำมันนั่นเองนะครับก็คือใส่บางทีเด็กปั๊มเอามือไปโดนแล้วก็ไม่ให้มันมี รอยของตัวถังรถของเรานั่นเองนะครับอ่ะมาดูด้านหลังครับนี่พิเศษของเขานะครับมีที่เหยียบด้านข้างด้วยนะนี่ครับเวลาเราถอยรถไปชิดกำแพงเกินไปเราก็สามารถเหยียบด้านข้างขึ้นได้นั่นเองนะครับผมนะดูด้านหลังครับอันนี้ก็คือเป็นครอบ ครอบไฟท้ายนะครับผมครอบไฟท้ายเป็นสีดำดำเงานะตอนนี้เป็นสีดำเงาครับผมมันมีสีดำด้านและก็ดำเงาลูกค้าสามารถเลือกได้ชอบแบบไหนเลือกได้เลยครับนะครับ แล้วตรงนี้ครับเป็นตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger นะครับนี่ครับทุกอย่างคงไว้ที่เดิมนะครับผมแล้วก็ใส่คำว่า raptor นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวหนังสือเหมือนกันเลยนะกับ raptor โฉมปัจจุบันนั่นเองนะก็คือเราเอาตัว อะคริลิกคำว่าสปอร์ตออกเอา raptor เข้าไปใส่นั่นเองครับมาดูด้านข้างครับ เนี่ยครับออกแบบลงตัวด้านล้อจะไม่ล้นออกมาในตัวถังมากเกินไปนะก็คือก็ยังคงความหล่อของเขาไว้อยู่แล้วนะครับมามาดูด้านในครับ นี่ภายในครับผมเริ่มเริ่มจากจอกลางครับผม Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้วนะครับผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Ford Pass นะครับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับแล้วก็พวงมาลัยครับผมพวงพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับปรับขึ้นสูงลงต่ำตามสรีระร่างกายของเราได้เลยแล้วก็เบาะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมจากโรงงานเลยนะเป็นรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับที่เราติดเบาะหนังนะครับนี่ สวยงามครับด้านในก็คือ รถคันนี้ลูกค้า คิดเองนะครับผมบอกว่าแต่งแบบนี้แหละเนาะชอบมาก ก็คือชอบโทนสีดำๆแบบเนี้ยชอบจริงๆก็บอกอ่ะโอเคสุดท้ายนี้นะครับผมลูกค้าที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับแต่งหล่อๆเท่ๆเลยเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงบ้านฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมและเราก็มีบริการส่งรถลูกค้าถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับผมอย่าลืมครับคิดจะซื้อรถหล่อๆโทรหาเบนจามินครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้านะครับฝากไว้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ